พาสายมูไปไหว้พระทำบุญสามวัดใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองงบเดินทางเพียงแค่เที่ยวละ ยี่สิบห้า บาทมีวัดไหนแล้วต้องซื้อโปรโมชั่นอะไรกันบ้างมาดูกันก่อนอื่นเลยเราจะมาเริ่มกันที่สถานีสำโรง
จะ
วัดแรกนะคะ เราจะไปกันที่วัดด่านสำโรงมาถึงแล้วให้เดินตามทางเชื่อม
พอ
บี ที เอส มาเรื่อยๆนะจะเจอกับซอยนี้ เดินตรงเข้ามาในซอยนะคะ ก็จะเจอวัดด่านสำโรง บรรยากาศวัดคือเงียบสงบร่มรื่นมากต้องใช้เวลาเดินนิดนึงแต่ถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยก็มีพี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าวัดนะ สถานีต่อไปเราจะไปกันที่วัดศรีเอี่ยม ก็คือนั่งน้องเก๊กฮวยมาลงที่สถานีศรีเอี่ยมได้เลย อันนี้จีนใช้เป็นบัตร Rabbit Package สิบ เที่ยว เจ็ด วันในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ตกแล้วจะราคาเหลือเที่ยวละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นโปรนี้จะใช้ได้แค่กับน้องเก๊กฮวยนะ
โปร
แล้วก็เริ่มขายตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้ ถึงวัดศรีเอี่ยมแล้วค่ะ วัดนี้น่าไปสุดๆ เพราะว่าอยู่ติดกับสถานีศรีเอี่ยมเลยได้ว่าเดินลงจากน้องเก๊กฮวยปุ๊บถึงปั๊บเลยต่อมามาต่อกันที่วัดสุดท้ายคือวัดลาดพร้าวนี่จะนั่งไปไกลหน่อยนะคะ
เรียก ต่อ วัด
นั่งไปเกือบสุดสายเลยไปลงสถ